สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง รายการ PeaceBeWithYou สันติสุขอยู่กับคุณ ซึ่งผลิตโดยสื่อมวลชนเสียงสันติ กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกแล้วนะคะ PeaceBeWithYou เป็นรายการที่ส่งมอบสันติสุขของพระคริสต์ผ่านเสียงเพลง ถ้อยคำหนุนใจ และถ้อยคำแห่งความหวังให้กับคุณผู้ฟัง ที่กำลังดำเนินชีวิตในช่วงสถานการณ์ การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด-19 ค่ะ ดิฉัน ดร.จริยา สอนมยุรา จะอยู่ตรงนี้กับคุณผู้ฟัง 30 นาทีโดยประมาณนะคะ โดยจะนำเสนอข้อคิดคำแนะนำในการดำเนินชีวิตท่ามกลางการแพร่ระบาดของโควิด-19 ที่จะช่วยให้คุณผู้ฟังรู้สึกผ่อนคลายความตึงเครียดไปบ้างค่ะ คุณผู้ฟังจะได้รับฟังประสบการณ์ ความเชื่อ ความวางใจในพระเจ้า และการช่วยเหลือของพระองค์ จากคริสตชนต่างสาขาอาชีพ ทั้งที่เป็นผู้นำและสมาชิกทั่วไปค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ ที่โทรศัพท์เข้ามา รวมถึงส่งข้อความเข้ามาทางสื่อโซเชียล และก็ทางช่องทางต่างๆ ของเสียงสันติค่ะ ขอบพระคุณทุกคำชม คำหนุนใจ ให้กำลังใจทีมงาน มีคุณผู้ฟังมากมายหลายท่านนะคะ ก็ขอบคุณเสียงสันติเช่นกันค่ะ ต่างก็บอกขอบคุณที่เสียงสันติผลิตรายการดีๆ รายการที่เป็นที่พักพิงใจให้กับคุณผู้ฟัง โดยเฉพาะในยามที่เหนื่อยล้า เหน็ดเหนื่อยกับการดำเนินชีวิต บางคนท้อใจ สิ้นหวัง ใกล้ที่จะหมดพลัง ไม่รู้ว่าจะหันหน้าไปพึ่งพิงใครในยามนี้บางคนก็มีความคิดอยากที่จะทำลายชีวิต ไม่อยากอยู่ในโลกนี้แล้ว โลกที่มีแต่ความทุกข์ แต่เมื่อได้ฟังรายการวิทยุของเสียงสันติ เช่น รายการเสียงแห่งปัญญา Voice of Wisdom รายการณภพร Count the Blessings และรายการที่คุณผู้ฟังกำลังฟังอยู่นี้ รายการสันติสุขอยู่กับคุณ PeaceBeWithYou คุณผู้ฟังก็มีพลังใจที่เข้มแข็งขึ้นมา และก้าวต่อไปได้ค่ะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะที่ทรงใช้เสียงสันติให้เป็นเครื่องมือที่เกิดผลของพระองค์ กระทั่งวันนี้ก้าวสู่ปีที่ 57 แล้วค่ะคุณผู้ฟัง ช่วงนี้นะคะ ทีมงานเสียงสันติขอส่งความรักความห่วงใยผ่านบทเพลงที่เตรียมไว้ให้กับคุณผู้ฟัง แล้วกลับมาพบกับบุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace ของเราในวันนี้กันค่ะ
เมื่อจิตใจข้า เรา ปวดร้อนเหลือทน จะร้องเพลงไพเราะไม่ได้ เมื่อภาระทมทับ ดวงใจต้อง ระทม พระเยซู ทรงห่วงข้าหรือไม่ พระองค์ทรงห่วง พระองค์ทรงห่วง เมื่อข้า เศร้าพระองค์ทรงห่วง กลางวันอ่อนระอาใจกลางคืน เมื่อยล้ากายข้ารู้ พระองค์ทรงห่วง เมื่อใจ มืดมัว เกิดความกลัวหนักหนา มีภัยพิบัติรอบตัวข้า เมื่อสว่างกลางวัน กลับกลายเป็น กลางคืนพระเยซู ทรงห่วงข้าหรือไม่ พระองค์ทรงห่วง พระองค์ทรงห่วง เมื่อข้า เศร้าพระองค์ทรงห่วง กลางวันอ่อนระอาใจกลางคืน เมื่อยล้ากายข้ารู้ พระองค์ทรงห่วง เมื่อผู้ ที่รัก ต้องอำลา จากโลก จิตใจของข้าแสนเศร้าโศก ใจข้าจวนจะแตก สวงอกจวนจะแยกพระเยซู ทรงห่วงข้าหรือไม่ พระองค์ทรงห่วง พระองค์ทรงห่วง เมื่อข้า เศร้าพระองค์ทรงห่วง กลางวันอ่อนล้า ใจกลางคืน เมื่อยล้ากายข้ารู้ พระองค์ทรงห่วง กลางวันอ่อนล้า ใจกลางคืน เมื่อยล้ากายข้ารู้ พระองค์ทรง
My peace I give unto you.
คุณผู้ฟังคะ บุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace ของเราในวันนี้คือ ศาสนาจารย์เฮนรี่เยลค่ะ ศาสนาจารย์เฮนรี่เยลเป็นคนชาวสิงคโปร์ มาอยู่ในประเทศไทยตั้งแต่เมื่อ 33 ปีที่แล้ว โดยเข้ามาเป็นมิชชันนารี ช่วงแรกศาสนาจารย์เฮนรี่อยู่ที่กรุงเทพนะคะ ต่อมาก็ได้สมรสกับอาจารย์สังวาน ซึ่งเป็นคนไทย แล้วย้ายมาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วยกัน เมื่อ 25 ปีที่แล้วค่ะ ต่อมาก็ได้สร้างโรงเรียนเปิดองค์กรและคริสตจักรค่ะ ศาสนาจารย์เฮนรี่เยลไม่ได้เกิดในครอบครัวคริสเตียน แต่มารับเชื่อยอมให้พระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด เป็นผู้ทรงนำทางชีวิตภายหลังนะคะ เมื่ออายุ 16 ปีค่ะ ทางด้านการศึกษา อาจารย์เฮนรี่จบระดับปริญญาตรี ด้านศาสนศาสตร์และพันธกิจ จากสถาบันพระคัมภีร์ตุงลิงค่ะ ประเทศสิงคโปร์นะคะ ระดับปริญญาโทนะคะ ด้านความเป็นผู้นำข้ามวัฒนธรรมค่ะ จากสถาบัน Fuller Theological Seminary ค่ะ ประเทศสหรัฐอเมริกา ส่วนด้านประสบการณ์การทำงาน ท่านก็ทำงานกับกองทัพสิงคโปร์นะคะ เป็นเวลา 11 ปีค่ะ เป็นมิชชันนารีให้กับ YWAM ประเทศไทยที่กรุงเทพ เป็นเวลา 6 ปี เป็นมิชชันนารีกับองค์กร Methodist Mission Society 25 ปีค่ะ ตำแหน่งงานปัจจุบันท่านเป็นผู้อำนวยการหรือ Country Director ค่ะ ขององค์กร Methodist Mission Society ในส่วนของประเทศไทยค่ะ คุณผู้ฟังคะ ช่วงนี้ให้เราไปฟังกันค่ะว่า ในช่วงสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นนั้น ศาสนาจารย์เฮนรี่เยลได้รับผลกระทบในด้านใดบ้าง ไปฟังกันค่ะในช่วงบุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace ค่ะ
ช่วงบุคคลแห่งสันติสุข
My peace I give unto you.
ช่วงโควิดต้องยอมรับว่าเป็นสถานการณ์ที่ท้าทายทั้งความเชื่อแล้วก็การเป็นผู้นำศักยภาพของเราการตัดสินใจของเราเพราะว่าส่วนตัวในองค์กรของเรานี่เราก็มีทั้งคริสตจักรทั้งโรงเรียนแล้วก็หอพักและเวลาเดียวกันเราก็มีครอบครัวของเราด้วยที่เราต้องเผชิญแล้วก็ปรับตัวกับสถานการณ์โควิดแต่ผมก็ขอบคุณพระเจ้าคือแต่ละที่ไม่ว่าจะเป็นคริสตจักรหรือโรงเรียนหรือหอพักเนี่ยเราก็มีเจ้าหน้าที่มีศิษยาภิบาลที่ช่วยดูแลเขาก็ต้องรับผิดชอบส่วนของผมเนี่ยผมต้องดูแลที่ศิษยาภิบาลหรือผอ.ของโรงเรียนหรือผู้รับผิดชอบหอพักเนี่ยเขาทำตามกฎระเบียบมาตรการต่างๆที่รัฐบาลได้สั่งไว้บางทีก็มาถามเราต้องทำอะไรซึ่งมันเป็นสถานการณ์ประสบการณ์ที่ไม่เคยเจอมาก่อนแต่ก็ขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าเป็นบทเรียนที่ดีสำหรับเราในฐานะที่เราเป็นผู้นำที่บางครั้งเราจะต้องเข้มงวดกล้าหาญและเวลาเดียวกันอดทนเพราะว่าทั้งผู้ปกครองทั้งนักเรียนทั้งคุณครูก็มีแต่ละคนก็มีความต้องการมีความคิดเห็นต่างๆฉะนั้นเราต้องมาชั่งความคิดเห็นของแต่ละคนแล้วก็ตัดสินใจอย่างเด็ดขาด
คุณผู้ฟังได้ฟังการแบ่งปันชีวิตท่ามกลางสถานการณ์โควิด -19 ของศาสนาจารย์เฮนรี่ เยียวในบางเรื่องบางตอนแล้วนะคะ ก็คงทำให้คุณผู้ฟังได้มีกำลังใจขึ้นมาบ้าง ในช่วงสถานการณ์ที่เป็นอยู่นี้ แทบจะไม่มีสักคนค่ะ ที่มีความสุขอยู่ตลอดเวลา ส่วนใหญ่แล้วก็จะทุกข์มากกว่าสุขค่ะคุณผู้ฟัง เพียงแค่ไม่สามารถที่จะกลับไปดำเนินชีวิตที่สะดวกสบายเหมือนปกติก็เป็นทุกข์แล้วค่ะและนี่ยังไม่คิดไปถึงผู้คนที่เดือดร้อนจากการเจ็บป่วยจากพิษทางเศรษฐกิจที่ได้รับจากโควิดนะคะ ทำได้ดีที่สุดก็คือต้องอดทนค่ะ และเรียนรู้ที่จะอยู่กับสถานการณ์ที่เราเลี่ยงไม่ได้ ที่เราควบคุมไม่ได้นี้ไปให้ได้นะคะ คุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังคะ ช่วงนี้ให้เราไปฟังกันค่ะว่าจากผลกระทบของโควิด -19 ซึ่งทำให้เกิดจุดเปลี่ยนของการดำเนินชีวิตในหลายด้านนั้นศาสนาจารย์เฮนรี่ เยลมีการปรับตัวปรับเปลี่ยนการดำเนินชีวิตด้านใดบ้างและอย่างไรไปฟังกันค่ะ
ต้องยอมรับว่าทุกอย่างที่เราทำไปพูดไปคิดไปรู้สึกไปล้วนแต่เป็นสิ่งใหม่ๆที่เราไม่เคยเจอมาก่อนฉะนั้นสิ่งแรกสำหรับผมเนี่ยในฐานะที่เราเป็นลูกของพระเจ้าก็คืออธิษฐานกับพระเจ้าขอสติปัญญาจากพระเจ้าขอความถ่อมใจเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราจะคิดว่าเราทำได้เราเก่งเรามีประสบการณ์เรามีความรู้เรามีการศึกษา แต่ผมยอมรับว่าทุกอย่างที่เรามีความสามารถที่เรามีเนี่ยอาจจะใช้ได้แต่บางครั้งเราก็ไม่รู้ใช้ถูกหรือไม่ถูกเสียพิบาลมาโบสถ์ว่าโอ้สมาชิกไม่มาโบสถ์ไม่ถวายทรัพย์เราจะช่วยเขายังไงเราจะตอบสนองยังไงฉะนั้นสำหรับผมเนี่ยคือพึ่งพาอาศัยพระเจ้าแล้วก็ปรึกษาเพื่อนๆเวลาเดียวกันคนที่อยู่ภายใต้เราเนี่ยก็ปรึกษากันฟังความคิดเห็นของเขาเบื้องต้นนะเราทำอย่างนี้แล้วแต่ละวันแต่ละวันมีประสบการณ์ใหม่ๆเราก็อธิษฐานกับพระเจ้าอย่างเดียวนะแล้วก็ตลอดเวลาก็ฟังให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำเราครับ
คุณผู้ฟังคะ ผลกระทบมากมายหลายด้านที่เกิดขึ้นจากการแพร่ระบาดของโควิด-19 นั้น ไม่เพียงแค่ทำลายชีวิตผู้คนไปจำนวนมากที่ป่วยและเสียชีวิตค่ะ แต่ยังทำลายชีวิตผู้คนด้านการงานธุรกิจและเศรษฐกิจของประเทศไทยและทั่วโลกในภาพรวมอีกด้วยนะคะ ช่วงนี้ไปฟังประสบการณ์จากผู้คนทั่วไปที่ดำเนินชีวิตสู้วิกฤตไปกับเราค่ะ ไปฟังกันค่ะว่าพวกเขาเหล่านั้นต้องเผชิญกับเรื่องใดบ้าง และมีวิธีการในการแก้ปัญหา หรือหาทางออกให้กับชีวิตได้หรือไม่อย่างไร ไปฟังกันนะคะในช่วงเล่าสู่กันฟังค่ะ
ช่วงเล่าสู่กันฟัง
ผลกระทบที่ได้รับก็คือการเรียนออนไลน์ทำให้เราไม่ได้เจอสังคมเพื่อนๆ ไม่ได้เจอคุณครูสอนในโรงเรียน เพราะบางทีการเรียนออนไลน์ทำให้เราเรียนไม่รู้เรื่องและไม่กล้าแสดงออกต่อคุณครูและเพื่อนๆค่ะ วิธีที่ทำให้มีความสุขในช่วงโควิดก็คือการได้กลับไปอยู่กับครอบครัว การได้ไปอยู่กับหลาน การได้อยู่กับน้องหมาน้องแมวที่บ้านค่ะ
ผลกระทบที่ได้รับจากโควิด 1. การใช้ชีวิตประจำวัน คือการต้องใส่หน้ากากตอนออกไปข้างนอกตลอด 2. การเรียนออนไลน์ 3. การต้องกักตัวเมื่ออยู่ใกล้ผู้ป่วย วิธีการที่ทำให้มีความสุขคือใช้ชีวิตที่เราชอบ ใช้ชีวิตที่เราเลือก ไม่ควรยึดติดกับอะไร อะไรที่ผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไป
สันติสุขอยู่กับคุณ PeaceBeWithYou.
คุณผู้ฟังคะ ให้เราไปฟังศาสนาจารย์เฮนรี่เยียวกันนะคะว่า ศาสนาจารย์เฮนรี่นั้นมีวิธีการจัดการกับตัวเอง มีวิธีคิดให้ตัวเองมีความรู้สึกดีๆ ยังมีความชื่นชมยินดีและมีสันติสุขในใจได้ ท่ามกลางวิกฤตโควิดนี้ได้อย่างไร ไปฟังกันค่ะ
เมื่อโควิดมาเนี่ยหลายคนก็บอกว่าโอ้คงจะเป็นไม่ยาวไม่นานถึงวันนี้เราก็ยังไม่รู้เมื่อไหร่จะจบนะฉะนั้นเราอย่าไปคาดหวังเพราะว่าถ้าคาดหวังเราก็จะผิดหวังเราไว้ใจวางใจในพระเจ้าว่าพระเจ้ารู้ทุกอย่างก็คืออยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างและอย่าคาดหวังทุกวันทุกวันเราก็ทำตามสิ่งที่เราควรจะทำตามสามัญสำนึกของเราว่าอย่างเช่นใส่หน้ากากแล้วก็หาแล้วก็อย่าไปที่ที่ไม่จำเป็นที่ที่ไม่ควรจะไปนะแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการรักษาความสะอาดล้างมือต่างๆพวกนี้เราก็พยายามทำเต็มที่นะอย่าประมาทฉะนั้นสำหรับเราเนี่ยเราเชื่อพระเจ้าก็จริงแต่เวลาเดียวกันพระเจ้าก็ให้เรามีสติปัญญามีสามัญสำนึกที่จะรับผิดชอบตัวเองด้วยแล้วก็รับผิดชอบคนอื่นด้วยฉะนั้นผมใช้คำว่าอย่าเห็นแก่ตัวอย่าคิดว่าไม่เป็นไรเราแข็งแรงเราไม่กลัวแต่ถ้าเราติดเนี่ยไม่เพียงแต่ตัวเราเองเท่านั้นแต่คนที่อยู่รอบข้างเราก็ลำบากตอนที่เขาลำบากเขาจะทำงานไม่ได้ออกไปทำมาหากินไม่ได้ซึ่งมันก็มีผลกระทบหลายอย่างหลายแง่หลายปัจจัยที่จะมาถึงชีวิตของเขาก็ได้
ใจ แม้จะสับสนเพียงใด ยัง เข้าในนิเวศพระองค์ เพื่อทูล สิ่งที่ซ่อนเร้นในใจ คอยฟัง พระคำที่หนุนกำลัง ขอ วางใจพึ่งพระเยซู ทรง เมตตาเหล่าผู้รอคอยประทาน สิ่งดีตามน้ำพระทัย ชูใจ ฟื้นฟูจิตหนุนนำไป ข้า จะเปล่งเสียงสรรเสริญ ต่อพระองค์ข้าจะเดินด้วยสิ้นสุดใจ ขอ เชิดชูพระนามพระองค์ ผู้เป็นความหวังความมั่นคง เปี่ยมด้วยความงดงามซื่อตรง ตลอดไป
คุณผู้ฟังคะ เรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการสันติสุขอยู่กับคุณ PeaceBeWithYou กันแล้วนะคะ ทีมงานเสียงสันติขอเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ ที่จะสามารถมีรอยยิ้ม มีความชื่นบานในจิตใจได้ แม้จะต้องดำเนินชีวิตที่ไม่สะดวกสบาย และขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่เจ็บป่วย ขอพระเจ้าทรงสัมผัสแตะต้องเยียวยารักษาทุกคนให้หายค่ะ และกลับมาดำเนินชีวิตเป็นปกติได้ ช่วงนี้ให้เราไปฟังถ้อยคำแห่งการหนุนใจของบุคคลแห่งสันติสุขของเราในวันนี้ ศาสนาจารย์เฮนรี่เยียวค่ะ
ฉะนั้นเราอย่าประมาทเราไว้ใจในพระเจ้าเราเชื่อว่าพระเจ้าอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้คือสิ่งที่ทำให้ผมเนี่ยอยู่ได้เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราเครียดกับโรงเรียนเครียดกับคริสตจักรเครียดกับครอบครัวของเราบางทีผมก็ต้องเดินทางไปเยี่ยมเยียนคริสตจักรต่างๆการเดินทางก็เครียดเพราะว่าเราต้องใส่หน้ากากอยู่สนามบินบางทีเราก็กลัวแต่การกลัวเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรเราก็ต้องบอกกับตัวเองว่าเราต้องระมัดระวังอย่ากลัวให้เราวางใจในพระเจ้าถ้าพระเจ้าปล่อยให้เราติดก็เป็นแผนการของพระเจ้าแต่ถ้ามาจากความผิดพลาดของเราเช่นเราไม่ใส่หน้ากากเราไม่ทำความสะอาดอันนี้เราก็ต้องรับผิดชอบตัวเองแต่ถ้าเราทำทุกสิ่งแล้วแล้วก็ยังติดก็ให้เราวางใจในพระเจ้าครับสำหรับพี่น้องที่ยังไม่เชื่อในพระเจ้าด้วยเหตุผลอะไรก็ตามผมในฐานะที่เชื่อในพระเจ้าแต่ไม่ได้เกิดในครอบครัวคริสเตียนนะครับผมมาเชื่อภายหลังซึ่งสิ่งที่ทำให้ผมเชื่อเนี่ยก็คือผมก็ชอบศึกษาก็ชอบถามว่าพระเจ้ามีจริงหรือแล้วเชื่อในพระเจ้าจะมีประโยชน์ยังไงถ้าเราไม่เชื่อในพระเจ้าเราจะมีผลกระทบยังไงฉะนั้นก็อยากจะหนุนใจทุกคนว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อเนี่ยให้เราศึกษาเพื่อเราจะได้มั่นใจเราพิสูจน์ได้ไหมว่าพระเจ้าไม่มีจริงแล้วถ้าเราพิสูจน์ไม่ได้เราต้องถามตัวเองเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อดีกว่าอันนี้คือหลักการที่ผมใช้นะครับไม่ได้ตำหนิใครไม่ได้ดูถูกใครแต่มนุษย์เราเนี่ยเราเรียกว่าจิตสำนึกที่เราเอามาใช้ได้ในการวิเคราะห์ในการตัดสินใจสิ่งต่างๆที่เราจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับ
คุณผู้ฟังคะ หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้รับประโยชน์และแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตจากบุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace ของเราในวันนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ น่าเสียดายค่ะ ที่เวลาของรายการใกล้จะหมดลงทุกทีแล้วนะคะ ทางรายการ PeaceBeWithYou สันติสุขอยู่กับคุณ ต้องขอขอบคุณศาสนาจารย์เฮนรี่เยล ผู้อำนวยการองค์กร Methodist Mission Society ในส่วนของประเทศไทยอีกครั้งนะคะ ที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ ให้ข้อคิดดีๆ พร้อมส่งมอบสันติสุขขององค์พระเยซูคริสต์ให้แก่คุณผู้ฟัง ผ่านถ้อยคำแห่งการหนุนใจในวันนี้ค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการสันติสุขอยู่กับคุณ PeaceBeWithYou แล้วนะคะ คุณผู้ฟังสามารถเขียนหรือโทรศัพท์เข้ามาแบ่งปันเรื่องราวให้เรารับทราบและอธิษฐานเผื่อค่ะ โดยเขียนแล้วส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติ ตู้ปน131 ปนจ.เชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000 หรือส่งมาทางอีเมลก็ได้นะคะ vop@voiceofpeace.org ค่ะ โทรศัพท์เข้ามาก็ได้ที่หมายเลข 053-242-654 และหมายเลข 053-260-627 ค่ะ ทางทีมงานจะส่งมอบของที่ระลึกให้ทุกท่านนะคะ พร้อมบทเรียนที่เสริมสร้างชีวิตและกำลังใจค่ะ ทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ คุณผู้ฟังคะ ให้เราดำเนินชีวิตด้วยความอดทน อยู่ด้วยความหวังในพระเจ้าค่ะ หวังในพระองค์ เป็นความหวังที่แน่นอนมั่นคง พระธรรมโรมบทที่ 5 ข้อที่ 3 ถึง 4 ได้หนุนใจเราว่า ยิ่งกว่านั้นเราชื่นชมยินดีในความทุกข์ยากของเราด้วย เพราะเรารู้ว่าความทุกข์ยากนั้นทำให้เกิดความอดทน และความอดทนทำให้เห็นว่าเราเป็นคนที่พระเจ้าทรงใช้ได้ และการที่เราเห็นเช่นนั้นทำให้เกิดมีความหวังใจ วันนี้ดิฉัน ดร.จริยาสอนมยุราและทีมงานเสียงสันติ ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วนะคะ พบกับเรื่องราวดีๆ และบุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace ที่จะส่งถ้อยคำที่หนุนใจ และเป็นผู้มอบสันติสุขของพระคริสต์ให้กับคุณผู้ฟังในครั้งต่อไปค่ะ ขอสันติสุขดำรงอยู่กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
พระเยซูคริสต์ทรงนำชีวิตให้ข้าเดินทางชอบธรรมใกล้ชิด ข้าอยู่ที่ไหนหรือทำอะไร พระหัตถ์พระองค์ทรงจูงข้าไป บางคราวต้องผ่านความทุกข์มืดมัวบางคราวโศกเศร้าบางเกิดความกลัว บางคราวราบรื่นชื่นใจยินดี พระหัตถ์พระองค์ทรงนำทุกที พระคริสต์นำหน้าพระคริสต์นำหน้าพระหั ตร์พระองค์ทรงจูงมือข้า เต็มใจเดินตามด้วยความเปรมปรีพระหัตถ์พระองค์ทรงนำทุกที ข้าขอพระเจ้าทรงจูงมือไป ไม่ว่า จะนำสู่ตำบลใด จะเกิดความทุกข์หรือสุขก็ดี พระหัตถ์พระเจ้าทรงนำทุกที พระคริสต์นำหน้าพระคริสต์นำหน้าพระหัตถ์พระองค์ทรงจูงมือข้า เต็มใจ เดินตามด้วยความเปรมปรีพระหัตถ์พระองค์ทรงนำทุกที ครั้นเสร็จ การงานต้องลาจากโลกจิตใจ พ้นทุกข์พ้นความเศร้าโศก เพราะข้า จะได้อยู่เมืองสวรรค์ กับองค์พระคริสต์เป็นนิจ นิรันดร์ พระคริสต์นำหน้าพระคริสต์นำหน้าพระหัตถ์พระองค์ทรงจูงมือข้า เต็มใจ เดินตามด้วยความเปรมปรีพระหัตถ์พระองค์ทรงนำทุกที เต็มใจเดินตามด้วยความเปรมปรีพระหัตถ์พระองค์ทรงนำ ทุกที